TPchannel podcast
หวนอดีต พินิจถึงวันเก่า เปิดบันทึกทุกเรื่องราวในวันวาน Diary
สวัสดีค่ะอ๋อพลภาเขียวแก้วนะคะ วันนี้เราจะพาไปย้อนวันวานผ่านบันทึกกัน กับทางด้านของผู้เชี่ยวชาญด้านอักษรศาสตร์ ภาษาและวรรณกรรม พี่จันดารัตน์ชูทรัพย์ค่ะ สวัสดีค่ะพี่จันคะ
สวัสดีค่ะคุณพลภาสวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง
ค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาว่ากันต่อเนาะสำหรับคำเก่าเล่าเรื่อง ก็จะพาไปเล่าเรื่องของนิทานโบราณคดีใช่ไหมคะพี่จันคะ
ใช่ค่ะวันนี้ถ้าเป็นในเล่มนิทานโบราณคดีพระนิพนธ์ในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพจะเป็นเรื่องที่13นะคะชื่อว่าเรื่องอนามัยค่ะก็จะเป็นการจัดการสาธารณสุข
ค่ะ
ในประเทศไทยในสมัยรัชกาลที่5ค่ะ
ค่ะ ก็เป็นช่วงรัชสมัยที่มีการเปลี่ยนแปลงเยอะทีเดียวนะคะในบ้านเรา เดี๋ยวลองไปดูกันกับเรื่องนี้ว่าเป็นยังไงกันบ้างค่ะ
ค่ะท่านก็เล่าไว้ ในหลายเรื่องที่มีการเปลี่ยนแปลงในช่วงนั้นนะคะโดยจะแบ่งเป็นข้อย่อยแล้วก็ไปเรื่อยๆนะคะเรื่องนี้เริ่มต้นจากที่ตอนที่ พระองค์ทรงได้รับโปรดเกล้าให้เป็นเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยแล้วต่อมาก็จะมีการโอนย้ายข้าราชการพลเรือนตามหัวเมืองต่างๆซึ่งก่อนหน้านั้นน่ะข้าราชการพลเรือนตามหัวเมืองจะขึ้นอยู่กับหน่วยงานต่างๆก็คือกระทรวงมหาดไทยกระทรวงกลาโหมแล้วก็กรมท่านะคะ
ค่ะ
ช่วงนั้นจะมีการรวมเอาข้าราชการหัวเมืองทั้งหมดโอนมาขึ้นกับกระทรวงมหาดไทยกระทรวงเดียวนะคะแล้วก็จะมีการตั้งหัวเมืองขึ้นเป็นมณฑลเทศาภิบาลเป็นการจัดระเบียบการปกครองท้องถิ่นให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ แล้วในตอนนั้นเสนาบดีกระทรวงต่างๆก็กำลังจัดระเบียบการทำงานการบริหารในส่วนกลางนะคะยังวุ่นวายอยู่ในส่วนที่ท้องถิ่นยังไม่สามารถที่จะ ไปพัฒนาการทำงาน ในหน้าที่รับผิดชอบของกระทรวงตัวเองได้นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็มีพระราชดำริว่าการที่จะรอให้แต่ละกระทรวงเนี่ยจัดการ การบริหารต่างๆในส่วนกลางเสร็จแล้วแล้วค่อยไปทำที่ต่างจังหวัดทั่วประเทศเนี่ยช้าเกินไปก็เลยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้กระทรวงมหาดไทยซึ่งเป็นกระทรวงที่มีความพร้อมนะคะรับหน้าที่ในการบริหารจัดการพัฒนาเรื่องต่างๆในส่วนของท้องถิ่นนะคะทั่วประเทศ เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องการที่จะบริหารเรื่องต่างๆก็จะมีหัวข้อหนึ่งก็คือเรื่องการอนามัยนะคะซึ่งแต่เดิมนั้นจะเป็นหน้าที่ของกรมพยาบาลกรมพยาบาลในช่วงสมัยรัชกาลที่5นั้นจะขึ้นอยู่กับกระทรวงธรรมการก็คือกระทรวงสาธารณสุขเดี๋ยวนี้ค่ะตอนนั้น รัชกาลที่5ทรงตั้งกรมพยาบาลขึ้นเมื่อวันที่25ธันวาคมปี 2431 ก็จะดูแลกิจการศิริราชพยาบาล แล้วก็โรงเรียนสอนการแพทย์นะคะ รวมทั้งดูเรื่องอื่นๆด้วยอย่างเช่นการปลูกฝีการดูแลอนามัยให้ประชาชนทั่วประเทศ แต่ว่าอย่างที่บอกแล้วว่าตอนนั้นเนี่ยกระทรวงต่างๆรวมทั้งกระทรวงธรรมการเนี่ยยังไม่พร้อมที่จะดูแลเรื่องหลายๆเรื่องที่อยู่ในส่วนท้องถิ่นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่ของกรมพยาบาลซึ่งควรจะอยู่ในกระทรวงมหาดไทยเนี่ยก็เลยโอนมาให้กระทรวงมหาดไทยดูแลในช่วงนั้นค่ะ
ค่ะ
โดยตามปกตินั้นกระทรวงมหาดไทยนะคะแต่ละปีจะมีการจัดประชุมสมุหเทศาภิบาลเพราะว่าเรามีการแบ่งการปกครองใหม่เป็นมณฑลเทศาภิบาลใช่ไหมคะเขาก็จะมีการประชุมสมุหเทศาภิบาลที่กรุงเทพทุกปี
ค่ะ
ก็เลยส่งเอาเรื่องการจัดการอนามัยตามหัวเมืองเนี่ยเข้าในที่ประชุมด้วย มีความเห็นว่าจะให้มาจัดการตามอย่างที่ในกรุงเทพทำเนี่ยไม่ได้เพราะว่ามีข้อจำกัดเพราะว่าในส่วนของหัวเมืองนั้นทุนทรัพย์ก็น้อยคืองบประมาณน้อยแล้วก็กำลังบุคลากรนะคะคนก็น้อยไม่เหมือนในกรุงเทพเพราะฉะนั้นต้องคิดหาทางอย่างอื่นที่จะเขาใช้คำว่าบำรุงอนามัยค่ะก็คือพัฒนาการสาธารณสุขในต่างจังหวัดเนี่ย ก็มีความเห็นว่าควรจะเอาตามที่หัวเมืองแต่ละหัวเมืองมีอยู่แล้วเนี่ยนะคะแล้วก็ปรับไปตามนั้น พอดูแล้วเนี่ยพิจารณาแยกกันเนี่ยปัญหาจะมีอยู่3ประการด้วยกันอย่างแรกก็คือยาที่ใช้ในการรักษา โรคต่างๆนะคะปกติเนี่ยใช้ยาที่มีในพื้นเมืองอยู่แล้วอย่างเช่นยาสมุนไพรนะคะยาไทยต่างๆแล้วก็จะไม่รู้จักยาที่แตกต่างออกไปอย่างเช่นยาฝรั่งหรือว่าขาดยาที่มีคุณภาพดีกว่าที่ใช้อยู่ในตอนนั้นนะคะข้อ2ปัญหาก็คือความรู้ในการใช้ยากับรักษาพยาบาลโรคภัยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
หมอสมัยก่อนเนี่ยจะเป็นการถ่ายทอดในตระกูลแพทย์หรือว่าเป็นสำนักแพทย์ที่จับมือกันสอนแล้วความรู้ทางด้านการรักษานั้นก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์คือถ้าหมอคนไหนรักษาคนไข้มากนะคะแล้วก็มีโรคเป็นตัวอย่างเข้ามาเนี่ยก็จะมีเหมือนกับว่ามีชั่วโมงบินมากนะคะก็จะเก่งแต่คนไหนที่คนไข้น้อยเนี่ยความรู้ก็น้อยแต่ก็ยังรักษาโรคได้นะคะข้อ3ปัญหาก็คือคนไข้เนี่ยจะรักชีวิตนะคะในขณะที่พอรักชีวิตก็พยายามจะหาหมอที่ตัวเองคิดว่าดีว่าเก่งนะคะไปหาในขณะเดียวกันเนี่ยหมอที่ดีและเก่งจริงๆเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเกิดไม่ได้รับความเชื่อถือจากตัวคนไข้หรือญาติของคนไข้เนี่ยเขาก็ไม่ไปหาหรือไม่ก็ไม่ยอมกินยาเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้ในส่วนของคนไข้เองก็เป็นปัญหาในการที่จะรักษาเหมือนกันนะคะพอเข้าที่ประชุมแล้วเนี่ยก็เลยมีมติว่าควรจะจัดการบำรุงอนามัยตามหัวเมืองโดยที่อย่างแรกเลยตั้งหมอตำบลนะคะใช้คำว่าหมอตำบลก็คือแพทย์ประจำตำบลนั่นแหละค่ะ
อืม ค่ะ
อันนี้จะเป็นความคิดของมหาอมาตย์เอกเจ้าพระยาสุรศรีวิสิตศักดิ์นะคะนามเดิมคือเชยกัลยาณมิตรตอนนั้นท่านยังเป็น พระยาศรีสุริยราชวรานุวัตรเป็นสมุหเทศาภิบาลมณฑลพิษณุโลกท่านเห็นว่าควรจะอาศัยตามพระราชบัญญัติลักษณะการปกครองท้องที่นะคะคือว่าการจัดการเนี่ยให้ดูตามพระราชบัญญัติการปกครองท้องที่คือเอาพื้นที่เป็นหลักนะคะที่มีการกำหนด10บ้าน10หลังคาเรือนนะคะเป็น1หมู่บ้าน แล้ว1หมู่บ้านเนี่ยก็จะกำหนดให้เลือกผู้ใหญ่บ้านหมู่ละคนพอรวม10หมู่บ้านเนี่ยให้เป็น1ตำบล ให้พวกผู้ใหญ่บ้านทั้งหลายเนี่ยมารวมตัวกันเลือกกำนันขึ้นมาเป็นนายตำบล1คนนะคะเอาแนวเนี้ยมาใช้ในการจัดการเรื่องอนามัยนะคะก็คือให้กำนันผู้ใหญ่บ้านประชุมกันเลือกหมอในตำบลนั้นมาคนหนึ่งเอาคนที่มีคุณสมบัติเห็นว่าดีว่าเก่งกว่าคนอื่นแล้วก็ตั้งให้เป็นหมอประจำตำบล โดยหมอประจำตำบลที่ตั้งขึ้นเนี่ยให้มีศักดิ์ศรีเท่ากับผู้ใหญ่บ้านนะคะ
ค่ะ
หน้าที่ก็คือ เป็นตัวกลางด้วยรัฐบาลอยากรู้อะไรจากท้องถิ่นว่ามีปัญหาอะไรเนี่ยก็จะถามไปที่หมอตำบลนะคะในขณะเดียวกันถ้าที่นั่นมีปัญหาอะไรเนี่ยหมอก็จะเป็นคนรายงานเข้ามาที่ส่วนกลางนะคะซึ่งอันนี้คิดว่าน่าจะหาคนที่มาสมัครเป็นหมอประจำตำบลไม่ยากเพราะว่าพอได้รับแต่งตั้งเป็นหมอประจำตำบลเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือน่าจะได้รับความเชื่อถือจากคนไข้คนไข้ก็น่าจะไปหามากขึ้นก็จะได้ค่ารักษาพยาบาลค่ากำนนค่าครูอะไรเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นน่าจะมีคนสมัครเป็นหมอประจำตำบลขึ้นมา ที่ประชุมก็เห็นชอบด้วยก็เลยเกิดการจัดตั้งหมอตำบลขึ้นมาอันนี้เป็นกิจการอย่างแรกที่ทำนะคะกิจการต่อมานะคะคิดว่าน่าจะสืบเนื่องมาถึงปัจจุบันนี้ด้วยนะคะสมัยนั้นใช้คำว่าทำยาโอสถศาลานะคะก็น่าจะเป็นกำเนิดขององค์การเภสัชกรรมยาองค์การเภสัชกรรมณปัจจุบันนี้แหละค่ะ คือตรงมีแนวคิดว่าน่าจะให้มียาดีสำหรับรักษาโรคต่างๆเผยแพร่ไปถึงราษฎรตามหัวเมืองนะคะก็เห็นพ้องต้องกันว่าควรจะมีตั้งเป็นองค์กรเป็นพนักงานทำยาขึ้นในกรุงเทพแล้วก็จ่ายไปยังหัวเมืองนะคะ
ค่ะ
โดยหน้าที่นี้ก็มอบให้เป็นหน้าที่ของกระทรวงมหาดไทยซึ่งตอนนั้นนะมากำกับดูแลกรมพยาบาลแล้วเพราะเป็นหน่วยงานที่พร้อมอยู่นะคะ พอมาอยู่ที่กระทรวงมหาดไทยเนี่ยเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยก็คือสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพท่านก็เลยทรงรู้เรื่องนี้ดี เห็นว่าการที่จะทำยาโอสถศาลาเนี่ยมีปัญหาที่ต้องตัดสินใจก่อนอย่างแรกเลย2ข้อนะคะ ข้อแรกจะทำยาอะไรบ้างนะคะเพราะว่ายาที่รักษาโรคเนี่ย คือจะทำยารักษาทุกโรคเนี่ย ก็เกินกำลังนะคะบอกว่ามันเหลือวิสัยพ้นวิสัยคือมันเป็นโปรเจกต์ใหญ่เกินไปนะคะต้องขั้นต้นเนี่ยควรจะทำยาบางขนานที่รักษาโรคที่คนมักจะเป็นกันมากเช่นยาแก้ไข้นะคะยาแก้โรคบิด แล้วจากนั้นก็ปรึกษาดูว่า ให้หมอช่วยตัดสินใจว่าควรทำยาอะไรบ้างนะคะข้อ2ทีนี้พอเลือกจะทำยาได้แล้วว่าจะทำยาอะไรเนี่ยจะทำยาสูตรไหนนะคะจะทำยาตำราไทยตำราจีนตำราฝรั่งดีนะคะในสมัยนั้นคนในกรุงเทพถ้าเป็นพวกหัวสมัยใหม่นะคะแม้แต่หมอที่รักษาไข้ด้วยยาไทยเนี่ยก็มีคนเริ่มเชื่อในสรรพคุณของยาฝรั่งแล้วแต่ในขณะเดียวกันก็จะมีคนที่
ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่มั่นใจยาฝรั่งชอบยาไทยมากกว่านะคะโดยส่วนตัวของสมเด็จกรมพระยาดำรงนั้นท่านเห็นว่ายาที่จะจ่ายไปตามหัวเมืองเนี่ยเป็นยาฝรั่งน่าจะดีกว่านะคะเพราะว่าท่านยกคำแนะนำของนายชื่นพุทธิแพทย์นะคะนายชื่นพุทธิแพทย์เนี่ยคือศาสตราจารย์อุปการคุณพลตรีพระยาดำรงแพทยาคุณนะคะท่านเป็นทั้งหมอแล้วก็เป็นทั้งแพทย์นะคะเป็น คณบดีคนแรกของคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์ นะคะแล้วก็เป็นหมอใหญ่ของโรงพยาบาลศิริราชด้วยนะคะโดย ท่าน นายชื่นพุทธิแพทย์เนี่ยค่ะหรือว่าพลตรีพระยาดำรงแพทยาคุณเนี่ยท่านเขียนไว้ในหนังสือดุสิตสมิธปีพ.ศ. 2466 นะคะบอกว่ายาไทยที่ใช้เนี่ยจะเป็นพวกพันไม้พื้นเมืองนะคะพอรวมแล้วปริมาณลองนึกภาพว่าสมุนไพรค่ะมันก็จะเป็นห่อใหญ่ห่อโตนะคะต้องกินเป็นจำนวนมากๆทางที่จะเอาเข้าร่างกายเนี่ยก็เข้าได้ทางปากทางเดียวก็คือต้องกินเข้าไป ถ้าสมมุติว่าไปเจอคนไข้ที่ไม่มีความสามารถในการดื่มกินยาได้เนี่ยนะคะ ก็คือการจ่ายยานั้นก็ไม่สำเร็จและอีกอย่างยาไทยนั้นใช้เวลานานกว่าจะออกฤทธิ์นะคะ ส่วนยาฝรั่งนั้นเป็นยาที่มาสกัดมาเป็นเหมือนหัวยาแล้วเนี่ยนะคะไม่มีกากเลยปริมาณที่กินก็น้อยเก็บไว้ได้นานกว่าแล้วสามารถให้ยาได้หลายทางนะคะทางปากก็ได้ทางผิวหนังทางทวารทั้งห้าอย่างเช่นจมูกหูอะไรอย่างเงี้ยนะคะทางหลอดโลหิตก็ได้ และยาของยาฝรั่งเนี่ยจะออกฤทธิ์เร็วภายใน 2-3 นาทีท่านเปรียบเทียบว่า ทางโดยรถไฟหรือเครื่องบินกับคนเดินเท้าเนี่ย ถึงจะถึงจุดหมายได้เท่ากันเนี่ยแต่ระยะเวลาความรวดเร็วเนี่ยต่างกันนะคะ โดยสรุปตามนี้เห็นว่ายาฝรั่งเนี่ยน่าจะรักษาโรคได้ดีกว่ายาไทยนะคะพออธิบายตามนี้แล้วก็ตกลงว่าจะทำยาฝรั่งเพราะว่าพอทำแล้วทำเป็นยาเม็ดเล็กๆจะใส่ถุงใส่ซองใส่กลักส่งไปตามที่ต่างๆก็ง่ายคนไข้ก็กินแค่เม็ดเดียว2เม็ดก็เห็นผลแล้วนะคะอีกอย่างหนึ่งยาไทยเนี่ยตามต่างจังหวัดเนี่ย มียาไทยแพร่หลายอยู่แล้วนะคะแต่ยาฝรั่งพวกยาควินินนะคะหรือว่ายาอื่นๆเนี่ยตามหัวเมืองยังหายากอยู่ก็เลยสรุปว่าจะทำยาฝรั่ง พอสรุปได้ตามนี้ปัญหาก็มีอีกข้อหนึ่งก็คือแล้วจะเอาสูตรไหนคือตอนนั้นในสมัยรัชกาลที่5หมอฝรั่งที่มาอยู่ในเมืองไทยเนี่ยก็มีหลายสัญชาตินะคะ มีอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมันเดนมาร์กมีหมอหลายชาติเลยแล้วก็ยังมีหมอชาติอื่นๆอีก ถ้าจะไปปรึกษาหมอชาติใดชาติหนึ่งเนี่ยหมอประเทศอื่นก็จะน้อยใจนะคะ
ค่ะ
ก็เลยคิดว่า จะประชุมกันท่านใช้คำว่าออกปากบอกบุญนะคะไปตามหมอฝรั่งต่างๆที่อยู่ในกรุงเทพขณะนั้นว่าจะทำยาที่เป็นยาของรัฐบาลนะคะเพื่อสาธารณประโยชน์ของบ้านเมือง ขอให้พวกท่านเนี่ยมาร่วมมือช่วยรัฐบาลได้ไหมนะคะปรากฏว่าหมอฝรั่งทุกชาติเนี่ยน่ารักมากค่ะยินดีที่จะช่วยท่านก็เชิญหมอทุกชาติเนี่ยมาประชุมกันที่ศาลาลูกขุนกระทรวงมหาดไทยตัวท่านเองท่านนั่งเป็นประธานในที่ประชุมนะคะบอกกับพวกหมอว่าจะทำยาจะบำรุงอนามัยในบ้านเมืองและกระทรวงมหาดไทยเนี่ยอยากได้ยาตำราฝรั่งสำหรับรักษาโรคที่คนไข้มักจะเป็นกันมากนะคะส่งไปจำหน่ายตามหัวเมือง
ค่ะ อืม
จะขอแรงคุณหมอทั้งหลายเนี่ยสองอย่างก็คืออย่างแรกให้ปรึกษากันว่าจะทำยาแก้โรคอะไรบ้างเอากี่ขนาดดีนะคะแล้วก็สองขอให้ช่วยกันจดสูตรยาคือแต่ละคนเนี่ยสูตรยาต่างกันนะคะแล้วก็เหมือนแบบประชุม discuss กันว่า ลงตัวว่าได้สูตรไหนแล้วก็จดลงไว้แล้วให้หมอทุกคนเนี่ยเซ็นชื่อกำกับนะคะยานี้จะถือว่าเป็นยาของรัฐบาลนะคะรัฐบาลไทยตอนนั้นที่ประชุมก็ตกลงกันแล้วก็สรุปว่าจะทำยาประมาณ10หรือ12ขนาดนะคะประมาณนั้นนะคะสมเด็จกรมพระยาดำรงท่านบอกว่าท่านจำไม่ได้แน่
อืม
ก็มีการกำหนดตัวยาส่วนผสมนะคะที่เรียกว่า prescription ไว้เขียนชื่อลงมติไว้นะคะถือว่ายานี้เป็นสมบัติของรัฐบาลท่านก็ขอบคุณหมอทุกคนก็ถือว่าจบไปเรื่องได้ตำรายาแล้ว ทีนี้การทำยาก็มีหมออีกคนหนึ่งซึ่งมีส่วนนะคะมีความสำคัญชื่อหมอฮันอดัมสันซึ่งต่อมาได้เป็นพระบำบัดสัพพโรคหมอฮันอดัมสันเนี่ยบิดาเป็นชาวเดนมาร์กเป็นกัปตันเรือกลไฟนะคะมารดาเป็นมอญพระประแดงตอนแรกก็ได้เรียนในสำนักหมอสมิธอยู่ในเมืองไทยเนี่ยค่ะแล้วก็หมอจันเดเลแล้วตอนหลังได้ไปเรียนแพทย์จบได้ระดับปริญญามาจากอเมริกากลับมานะคะ แล้วก็ได้แปลงสัญชาตินะคะโอนสัญชาติมาเป็นสัญชาติไทยตอนหลังได้เป็นพระบำบัดสัพพโรคนะคะ หมอฮันอดัมเซนเนี่ยเป็นคนใจดีมีคลินิกอยู่แถวสี่พระยา แล้วก็ บอกว่าท่านจะรับเป็นธุระเรื่องการทำยานี้เองคือให้ไปทำคือตอนแรกจะไม่มีสถานที่ทำยาแล้วก็ไม่มีคนด้วยนะคะก็ให้ใช้คนของท่านลูกมือของท่านแล้วก็ไปทำยาที่คลินิกของท่านนะคะคลินิกนั้นจะอยู่ที่สี่แยกเจริญกรุงนะคะ
ค่ะ
เรียกแค่ทุนนะคะไม่เอาค่าใช้จ่ายอื่นๆเลย แล้วท่านเนี่ยรับจะหัดคนที่จะผสมยาให้ด้วยนะคะคือนอกจากให้ยืมที่สอนแล้วก็สร้างคนที่จะปรุงยาเองได้ด้วยนะคะจนกว่าเมื่อไหร่กระทรวงมหาดไทยเนี่ยจะตั้งสถานที่ทำยาเองได้ ค่อยโอนย้ายงานไปนะคะท่านก็รับเป็นอย่างนี้ ก็จบเรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งนะคะทีนี้ปัญหาต่อมาอย่างที่บอกว่าในยุคนั้นน่ะก็จะมีคนที่ศรัทธาในยาฝรั่งแล้วแต่ในขณะเดียวกันน่ะคนที่ไม่ศรัทธาเนี่ยน่าจะเยอะกว่านะคะเพราะว่า เคยกินยาไทยมาจนเคยแล้วก็คนไทยมักจะกลัวกับอะไรใหม่ๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่นตอนนั้นมีเรื่องเล่าว่ามียาควินินเข้ามาในเมืองไทยในสมัยรัชกาลที่3กรมหลวงวงศาธิราชสนิทซึ่งท่านเป็นหมอแพทย์แผนไทยนะคะท่านทดลองยาควินินเป็นยาลดไข้นะคะกับตัวเองก่อนแล้วปรากฏว่าได้ผลดีท่านก็เลยใช้แต่ว่าต้องใช้แบบไม่เปิดเผยเพราะว่าคนไข้ไม่เชื่อถือยาฝรั่งท่านก็เอายาควินินเนี่ยแล้วปั้นยาลูกกลอนเนี่ยค่ะหุ้มนะคะข้างในเป็นยาควินิน
ค่ะ
ดูข้างนอกก็เหมือนยาลูกกลอนปกติตอนนั้นสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพท่านบวชเป็นสามเณรอยู่เคยได้ยินสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์ท่านตรัสว่ายาเม็ดแก้ไข้ของกรมหลวงวงศาซึ่งคนนิยมกันในยุคนั้นเนี่ยท่านได้มาแล้วท่านลองผ่าออกดูนะคะผ่าออกดูปรากฏว่าข้างในคือยาขาวฝรั่งนะคะท่านเรียกว่ายาขาวฝรั่งก็คือยาควินินนะคะอยู่ข้างในทุกเม็ดนะคะก็เป็นการปลอมยาควินินก็แปลกมากคืออันนี้เป็นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่3จนมาถึงสมัยรัชกาลที่5เนี่ยการปลอมยาฝรั่งก็ยังมีอยู่สมเด็จกรมพระยาดำรงท่านก็เลยถามหมอไทยที่มีชื่อเสียงไม่ท่านไม่ได้ระบุว่าเป็นใครบอกว่าหมอไทยที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ซึ่งท่านรู้ว่าหมอคนนี้ก็แอบใช้ยาควินินเหมือนกันแล้วก็ปลอมยาเหมือนกัน หมอก็บอกว่ายาควินินเนี่ยดีกว่ายาไทยแต่ว่าคนไข้ไม่ยอมกิน
ค่ะ
จะทำยังไงหมอเนี่ยอยากจะรักษาให้หายใช้วิธีไหนก็ได้ขอให้คนไข้เนี่ยหายก็พอก็เลยใช้วิธีนี้นะคะสมเด็จกรมพระยาดำรงบอกว่าถ้าท่านไปทูลถามกรมหลวงวงศาเนี่ยก็น่าจะตรัสตอบแบบเดียวกันนะคะ พอกระทรวงมหาดไทยทำยาตามตำราฝรั่งจะไปจัดตามหัวเมืองแล้วก็ต้องแก้ไขปัญหาข้อนี้ข้อที่คนกลัวรังเกียจไม่อยากใช้ยาฝรั่งนะคะตอนแรกก็ตั้งชื่อยาก่อนที่จูงใจนะคะคือชื่อยาโอสถศาลาแหม่ไทยเลยนะคะแล้วชื่อยาเนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นเราไม่เรียกยาควินินเราเรียกยาแก้ไข้จับยาแก้ลงท้องยาแก้บิดก็คือเป็นชื่อโรคที่รู้จักกันอยู่นะคะทำเป็นฉลากแปะยาแต่ละชนิดเนี่ยจะใส่เป็นกลักเล็กๆกลักละประมาณ20เม็ดแล้วทำฉลากปิดข้างนอกนะคะ ใช้ชื่ออย่างที่บอกแหละชื่อที่รู้จักกันดียาแก้ไข้จับยาแก้บิดนะคะแล้วข้างในเนี่ยจะมีวิธีใช้เนี่ยใส่เข้าไปด้วยนะคะมีใบปลิวโฆษณาสรรพคุณยาของโอสถศาลาสอดไปด้วย แล้วจากนั้นก็ส่งให้หมอตำบลซึ่งเมื่อกี้เล่าไปว่ามีการตั้งหมอตำบลใช่ไหมคะ
ค่ะ
ให้หมอเป็นคนขายนะคะขายให้ราษฎรโดยมีแรงจูงใจว่าให้ 10% ขายได้เท่าไหร่เนี่ยหมอได้ 10% ซึ่งหมอประจำตำบลตอนแรกเนี่ยไม่อยากรับไปเลยคือแต่เกรงใจเพราะว่าส่วนกลางส่งไปนะคะรับไปเพราะเกรงใจเพราะว่าตัวหมอประจำตำบลเองเนี่ยส่วนใหญ่นิยมใช้ยาสมุนไพรมากกว่านะคะ แล้วก็ยังใช้ยาสมุนไพรต่อแม้ว่าจะมียาอันนี้แล้วจนระยะหนึ่งผ่านไปมีคนเริ่มใช้ยาของโอสถศาลาแล้วปรากฏว่าได้ผลดีขึ้นนะคะปากต่อปากก็แพร่หลายต่อมา มีเป็นที่นิยมจนทางส่วนกลางเห็นว่าน่าจะมีการขยายการทำยาของโอสถศาลาเพิ่มขึ้นนะคะกระทรวงมหาดไทยก็เลยตั้งสถานโอสถศาลาขึ้นที่โรงพยาบาลเทพศิรินนะคะแล้วก็ทำยาโอสถศาลาจำหน่ายสืบมานะคะปัจจุบันก็น่าจะเป็นองค์การเภสัชกรรมแล้วค่ะ ทีนี้ ก็มีหมอตำบลแล้วนะคะแล้วก็จะมี สถานที่ทำยามีการจ่ายยาแล้วต่อมาก็ต้องขยายหมอให้ใหญ่แล้วก็ครอบคลุมขึ้นนะคะก็คือเห็นควรว่าต้องมีแพทย์ประจำเมือง เหตุที่ต้องมีแพทย์ประจำเมืองเนี่ยเพราะว่าตอนนั้นพอมีการจัดการปกครองแบบมณฑลเทศาภิบาลแล้วก็จะมีการส่งข้าราชการจากส่วนกลางเนี่ยนะคะไปอยู่ประจำหัวเมืองมากขึ้น ก็มีความห่วงใยในเรื่อง สุขภาพของข้าราชการที่ไปจากส่วนกลางคือว่าต้องไปผิดที่ผิดทางนะครับอาจจะแปลกน้ำแปลกที่แล้วจะเป็นโรคได้นะคะนึกถึงความปลอดภัยของราชการ ก็เลยคิดว่าควรจะมีหมอหลวงประจำเมืองขึ้นจังหวัดละ1คนนะคะ หน้าที่นี้ให้สมุหเทศาภิบาลเลือกหมอที่มีความรู้ที่ไว้ใจได้แต่งตั้งขึ้นเป็นแพทย์ประจำเมืองให้มีหน้าที่รักษาข้าราชการกับครอบครัวที่อยู่หัวเมืองรักษานักโทษที่อยู่ในเรือนจำที่เจ็บไข้ได้ป่วยนะคะรวมทั้งถ้าประชาชนเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยก็ดูแลด้วยรวมทั้งทำกิจกรรมอื่นๆที่เกี่ยวกับการอนามัยที่ส่วนกลางแบบขอความร่วมมือไปประมาณนั้นนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าเหตุที่จะมีแพทย์ประจำเมืองเนี่ยเริ่มเลยเนี่ยก็คือตอนปีพ.ศ. 2441 นะคะตอนนั้นสมเด็จกรมพระยาดำรงท่านเสด็จไปตรวจราชการมณฑลพายัพมณฑลพายัพนี่ก็จะกินพื้นที่6จังหวัดมีนครเชียงใหม่เป็นศูนย์กลางมณฑลแล้วก็จะมีนครลำปางนครลำพูนนครน่านนครแพร่และเมืองเถินเมืองเถินนี่ต่อมาถูกยุบรวมกับจังหวัดลำปางนะคะอันนี้ก็จะเป็นมณฑลพายัพ
ค่ะ
ท่านไปตรวจราชการเนี่ยเอาข้าราชการหนุ่มๆที่เป็นนักเรียนการศึกษาการปกครองที่เราเคยเล่าไปแล้วเนี่ยนะคะ ไปด้วย4คนนะคะเพื่อจะได้รู้เห็นการปกครองตามหัวเมืองสมัยนั้นยังไม่มีทางรถไฟสายเหนือตอนไปเรือก็ไปเรือพ่วงจากกรุงเทพนะคะพอไปถึงอุตรดิตถ์ นักเรียน4คนเนี่ยไปเรือลำเดียวกันพอพ้นเมืองพิษณุโลกก็จะเป็นแผ่นดินที่เป็นที่ดอนที่เดินบกได้อยากให้นึกถึงประวัติของแม่น้ำเจ้าพระยาที่มันโค้งเป็นเกือกม้านะคะแม่น้ำตอนนั้นก็คดเคี้ยวแบบนี้เหมือนกันก็คือ ประวัติของแม่น้ำเจ้าพระยาที่บอกว่าโค้งเป็นเกือกม้าเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยเรายังไม่มีแม่น้ำเจ้าพระยาสายใหม่ที่ผ่ากลางระหว่างฝั่งธนท่าศิริราชท่าวังหลังท่าพระจันทร์ท่าช้างวังหลวงอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่ามันจะเป็นแนวคลองนะคะแนวคลองบางกอกน้อยคลองชักพระคลองบางกอกใหญ่นะคะอันนี้จะเป็นแนวแม่น้ำเจ้าพระยาเดิมนะคะคลอง ในสมัยก่อนในแม่น้ำสมัยก่อนที่ท่านเสด็จไปเนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้พอเช้าไปถึงก็ให้เรือเนี่ยล่องต่อไปแต่พวกคนที่ไปกับเรือเนี่ยก็ขึ้นบกเดินเท้านะคะก็ยิงนกไปเดินดูนู่นนี่นั่นไปก็จะได้ผลในการรู้จักภูมิประเทศแล้วก็ดูเรื่องความเจริญต่างๆด้วยพอตอนเย็นเนี่ยเรือก็ตีโค้งอ้อมแม่น้ำพอดีก็ค่อยไปขึ้นเรือตอนเย็นนะคะ พอไปถึงตอนเย็นเนี่ย นักเรียน4คนที่ไปด้วยกันนะคะเขาก็เอาปืนมาล้างเอามาทำความสะอาดล้างปืนนะคะปรากฏว่าปืนของนักเรียนคนหนึ่งเนี่ยยังมีปัสตันอยู่ในลำกล้องนัดหนึ่งปัสตันเนี่ยจะเป็นชื่อกระสุนปืนแบบที่บรรจุดินปืนหรือว่าแก๊ประเบิดในตัวแล้วเขาก็เลยเรียกปืนที่ใช้กระสุนแบบนี้ว่าปืนปัสตันนะคะเจ้าของปืนเนี่ยคิดว่าเอากระสุนออกหมดแล้วปรากฏว่าเกิดปืนลั่นถูกขาเพื่อนนักเรียนอีกคนหนึ่งไม่อยากกระโดนขาตัวเองนะคะ ลูกปลายเนี่ยเข้าไปจมอยู่ในขาทั้งหมดพอสมเด็จกรมพระดำรงเนี่ยท่านไปถึงนะคะเรือไปถึงท่านไปกับเรือแต่ว่าพวกเด็กๆเนี่ยท่านให้ขึ้นไปเดิน ชมเมืองไปนะคะยิงนกอะไรก็ว่าไปท่านก็ตกพระทัยแล้วก็จะหาหมอที่ เมืองนั้นมารักษาปรากฏว่าพระประสิทธิ์วิทยานามเดิมสอนเทศแพทย์ซึ่งจะเป็นหมอประจำตัวของกรมดำรงนะคะ
ค่ะ
ท่านเป็นหมอยาถนัดแต่ทางรักษาโดยอาการยาไม่ถนัดรักษาโดยการผ่าตัดรักษาบาดเจ็บ ก็เลยให้คนไปสอบถามว่าเมืองอุตรดิตถ์เนี่ยมีใครรักษาแผลแบบนี้ได้บ้างก็ปรากฏไม่มีนะคะสืบดูก็บอกว่ามีหมอมิชชันนารีชาวอเมริกันอยู่ที่เมืองพิษณุโลก ก็โปรดให้จัดเรือแจวลำหนึ่งนะมีคนแจว2ผลัดรีบพาคนล่องจากเมืองอุตรดิตถ์แจวทั้งคืนนะคะเช้าเนี่ยมาถึงเมืองพิษณุโลกก็เดชะบุญหมอรักษาหายได้ไม่เป็นอันตรายด้วยเหตุดังนี้สมเด็จกรมพระยาดำรงท่านก็เลยเห็นว่าความจำเป็นที่จะหาหมอประจำเมืองเนี่ยแต่เดิมเนี่ยเอาเป็นหมอยาหรือหมออะไรก็ได้ที่สมุหเทศาภิบาลเนี่ยเห็นชอบแล้วก็ตั้งขึ้นต่อไปนี้ควรจะเป็นหมอที่มีความรู้ทางการรักษาแผลหรือหมอผ่าตัดด้วยนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าก็ทรงเห็นว่าเรื่องนี้จัดการโดยด่วนไม่ได้คือจะเอาหมอที่มีอยู่เดิมเนี่ยไล่ออกแล้วรับหมอใหม่ไม่ได้ เพราะหมอเดิมที่อยู่เนี่ยก็มีความรู้แล้วก็ดีอยู่แล้วแต่เห็นว่าต่อไปนี้ถ้าจะรับหมอใหม่ควรจะหาหมอที่จบประกาศนียบัตรของโรงเรียนแพทย์ในกรมพยาบาลซึ่งจะมีความรู้เรื่องผ่าตัดด้วย โรงเรียนแพทย์ในกรมพยาบาลก็จึงเป็นโรงเรียนแพทย์แห่งแรกของประเทศไทยนะคะเกิดในสมัยรัชกาลที่5นั่นแหละค่ะต่อมาก็ได้ชื่อว่าโรงเรียนศิริราชแพทยากรแล้วก็ได้พระราชทานนามใหม่ว่าราชแพทยาลัยนะคะ พอท่านเอาไปเสนอในที่ประชุมเทศาภิบาลที่ประชุมก็เห็นชอบด้วยตั้งแต่นั้นมากระทรวงมหาดไทยก็เลยหาหมอที่มีวุฒิประกาศนียบัตรแล้วก็เรียนตลอดหลักสูตรของโรงเรียนแพทย์มา ซึ่งก่อนหน้านี้คนไม่ค่อยนิยมเรียนแพทย์เพราะว่าเรียนแล้วหาตำแหน่งบรรจุยากนะคะแต่พอเปิดกว้างอย่างนี้ทำให้คนเนี่ยกลับมา เรียนแพทย์ทำให้กิจการโรงเรียนแพทย์ของกรมอนามัยเนี่ยเจริญรุ่งเรืองขึ้น
ค่ะ อืม
เพราะว่าพอเรียนแล้วเนี่ยมีตำแหน่งราชการรองรับได้ทันทีนะคะอันนี้ก็เลยเป็นปัจจัยที่ทำให้กิจการแพทย์ที่ยุคนั้นเรียกว่าราชแพทยาลัยนะคะเจริญรุ่งเรืองขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องอนามัยนะคะจริงๆยังมีอีก2เรื่องซึ่งวันนี้เวลาน่าจะไม่พอแล้วนะคะซึ่งเป็นเรื่องสำคัญด้วยก็คือเซรุ่มไข้ทรพิษกับเซรุ่มพิษสุนัขบ้านะคะคิดว่าคงต้องยกไปสัปดาห์หน้าแล้วมั้งคะ
ค่ะ และนี่คือเรื่องราวนะคะของนิทานโบราณคดีที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ซึ่งต้องขอบคุณทางด้านของพี่จันดาวรัตน์ชูทรัพย์ผู้เชี่ยวชาญด้านอักษรศาสตร์ ภาษาและวรรณกรรมนะคะ ที่นำข้อมูลมาฝากเราในวันนี้ ขอบคุณค่ะพี่จันคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
และนี่คือวันวาน Diary ใน TPchannel podcast กับอ๋อพัลภาเขียวแก้วค่ะ